อ่ะก็จะมาแกะกล่องปีใหม่จาก Power Shot นะครับผม นี่นะฮะ มีการ์ดบอกด้วยก็คือมูยินน่ารักมากนะครับ ขออ่านก่อน โอ้ยขอบคุณมากครับ ก็ข้างในนะครับก็จะมีปฏิทินนะฮะ ที่แฟนๆก็น่าจะได้ไปแล้วบ้างได้หรือยังได้แล้วเนาะได้แล้วครับ แล้วก็มี กระบอกน้ำนะฮะ อันนี้ก็เป็นลายYinWarนะฮะ น่ารักดีแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม ว้าวอันนี้มีลายเซ็นด้วยนะฮะ เฉียบ อันนี้พีคจริง กระบอกน้ำข้างในก็ เฮ้ย ดี เก็บความร้อนได้แน่นอนฮะ ความเย็นได้ด้วย ปุ๊บ อ่าแล้วก็รวมเซเลฟู้ดมากมายเลยนะครับผมอ่าก็จะมีเซเลฟู้ดนะครับ เป็นแบบชง แล้วก็เป็นแบบพร้อมดื่มนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ กล่องปีใหม่อุ้ยใส่ใจสุขภาพมากๆ ในปีใหม่ทั้งทีนะครับ ก็อยากจะขออวยพรให้ทาง Power Shot นะครับ ก็มี product ดีๆสำหรับลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ขอให้ลูกค้ารักลูกค้าหลงไปเลยนะครับผม อ่าแล้วก็แฟนๆที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่เซตเป้าหมายไว้ในปีนี้ หรือว่าวางแผนหรืออะไรใหม่ ก็ขอให้ทำมันอย่างประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ครับทาน Power Shot ด้วยนะครับผมโชคดีนะฮะแล้วก็เจอกันตามงานเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ